กรอบ กินไหมครับเนี่ยกินไหม
ค่ะ เดี๋ยวจะลองค่ะ
กินนะไม่ใช่ลูกนะครับเอาแล้ววันนี้ มากินข้าวครับผมนี่เลย ว่าจะเป็นลูกเป็นล่าแซ่บมากเลยที่นี่ครับ ปีที่แล้วก็มากินที่นี่ครับปีนี้ก็ไม่ อะไรนะตัวเอง
ร้านอาหารลู่ลำเชียงราย ร้านอาหารเหนือพื้นเมือง
ร้าน ร้านอาหารพื้นเมืองเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสามทุ่ม
คนเยอะมาก ทัวร์ด้วย ในร้านเขา
ทะเลเลย อันอันนี้คืออะไรนะครับ
เก็บไว้
น้ำน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง แคบหมู หมูสามชั้น
อ๋อน้ำพริกอ่อง แก้มือหน่อยนะครับวันที่แล้วไม่มีเครื่องผสมผสานให้เลย มีครับแต่ผมทำไม่เป็น อันนี้ดิบใช่ไหม
อย่างนี้ไหมครับ
ได้ครับได้แล้วก็อ๋อเออ
มีบอใบนั่นน่ะ
แล้วก็ มันต้องผสมหลายๆอย่างครับ ตอนแรกบีบมะนาวใส่ก่อนเลยพี่ ฆ่าเชื้อด้วยมะนาว อืมส้มตำเริ่มมา นี่คือใส่เครื่องในมันเนาะ นี่จะเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกซดแต่เลือดนะครับ ต้องผสมผสานเข้าไป
ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะเผ็ด
แม่เผ็ดเท่าไหร่แล้ว อืม อ้าวอ๋อมันใส่หลายอย่างแล้วเด็กเนาะ
อันนี้คือใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับ ตามด้วยมะกรูดแล้วตามด้วยไอ้นี่อะไรขาดไม่ได้เนาะวุ้นวุ้นเส้น
มีกรอบ
อ๋อมีกรอบนะครับ กรอบ กินไหมครับเนี่ยกินไหม
ค่ะ เดี๋ยวจะลองค่ะ
อืมต้องผสมอะไรให้มัน ออกแบบนี้ไปเลย
หมูหรือเนื้อ
เป็นเลือดหมู
เอาอีกว่าเดียว
หมูสด
ลองบ่
หูดับพอดี
อืมต้องปรับปรุงจังสี งวดแรกกับจอมหอดบ้านพี่น้องเอ้ยสดซื่อๆไปสดแต่เลือดครับ นี่ เมื่อใกล้ๆครับพี่ มาต้องให้ถึงมาต้องให้ถึงพี่น้องเอ้ย หอมบาน
ถึงหน้าเซ็น เราผีปาก
มามาถึงเนี่ยเราต้องเราต้องอู้โอ้ยแมนอู้ด้วย กินเขาว่ายังไงครับ
กิน
กินก็คือกินนะไม่ใช่ลูกนะครับเอาแล้ววันนี้
ลำก่อ ต้องตอบว่าลำขนาด
เป็นไง
นี่ก็ แบบว่า อืม อืม มันเมื่อก่อนมีของตอนที่แรกนะของแก่ข้าว มันก็เลยแหลกๆอืม อืม อืม อืมครับอืมอืม อืมแซ่บ คุณกู เรามึงแน่เว้ย
อยากดูแตงกินนะ
มาแล้วครับมาแล้ว บอกกินมามึง
กลัว
เอาตะคำเอาคำหนึ่ง
ไม่ไม่
มันหมูเนี่ย
หมูก็ไม่กิน เลือดขนาดนั้นก็จะกินได้ตัวเอง
ส่วนเรื่องผักนะครับผมจะชอบมากเลยผักแบบว่าไม่เคยเห็นหนังสือแบบพี่น้อง ผักที่เราไม่เคยเห็นอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะพี่ คล้ายๆผักซีเนี่ย เพราะว่าผม
ผักชีลาวบนหนัง
อุ้ยอันนี้อันนี้นี่นี่อันเป็นน้ำในผักเนี่ยกูฮะ ผักเป็นน้ำนี่ไหม
ผักน้ำ
ใครรู้เนี่ยฮะ
ซ่านี่
น้ำ
ผักน้ำมึง ลองกินมึงได้บ่ฝาดบ่ ใครรู้มาบอกผมนะผักที่เป็นน้ำแล้วก็ผักนี่หน่อย เพราะว่าถามคนที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายเขาก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้อันนี้ผักอะไรรู้ไหมครับเนี่ย ไม่รู้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่
ไม่รู้แต่มัน
มันคล้ายผักชีไหมครับ ใช่ไหมเออมีน้ำพร้อมไหม
ออเดิร์ฟน้ำพริกหนุ่ม แซ่บตัวอย่างเนาะอยู่เนี่ยเนาะ
อืม อืม
ยังไม่ขึ้นเลยนะ
ครับมาแล้วมาแล้ว อันนี้คือลาบ
ซ่า
ซ่า
ซ่านะครับซ่าภาคภาคเหนือครับ
ซ่าที่เราทำ
เราที่เราทำเนาะ
หน้าตาแบบนี้ไหม
อืมอีสานเคยทำ เนี่ยผมชอบมากคือหอมสมุนไพรที่นี่ ผมอ่ะ
ผมเรียกไม่
อืม
อืม
ผมบด
ขม
อืม ผมมันน้ำ อืม
อันนี้ซ่า
ว่า
สักคำกันนะ
อืมอืม
ชิมอีกสักคำ
อืม อืม อืม
ผมหวานเลย
ผมบดเนาะ ผมบด
เอาไปซิม
อืม อืมครับงวด
ไม่ต้องตักเยอะเอาแค่มีอะไรเงี้ยกำลังอร่อย
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว สดแต่เลือดเปล่าๆครับ อืม มามันต้องกินในสาใจตัว
เอาข้าวเหนียวใส่น้ำ
เอาใส่เข่าความบ่
เอาก็กินคำหนึ่งเอาข้าวปั้นใส่ปากคำหนึ่ง
อืม
ระวังเสือเปื้อนนะ อันนี้แซ่บกว่าบ่
ครับ
เอาไหมสั่งเพิ่มไหมจานอ่ะ
อืม อย่างบ้านเฮาตัวนี้ไง ลองมาเด้อพี่น้อง
อืม
ลองมาเด้อ
อืม
ตอนเป็นตอนเป็นตอน มันคือ
เออขอถ้วยที่ขอถ้วย
แกงเห็ดปลาย่าง
ว่า อืม ถูกกินปลาย่างหอมหอมครับรสชาติ อืมแซ่บ เอาละบัด
ปลาดุก
หอม กินเนาะ ปลาย่างบ้านเฮาเนาะ
อืม ครับ อร่อยอ่ะ
หอมป่ะ
อร่อย
แล้วของเด็ดผม มาที่ต้องกินลู่ ค่อยมาถึงครับภาคเหนือลู่ลู่
ลูกจะเป็นอย่างนั้นพระเจ้าจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คือซ่า
อืม
อันนี้คือลู่ ลู่ซ่า ลู่ซ่าอันนี้หลอง อันนี้น้องหลอง เบิ้ง ใกล้ๆมุจอมเบิ้งใกล้ๆ อืม
อืม เอาเลย
ก็